I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีคนติดตาม ทั้งคนติดตามเก่าและคนติดตามใหม่นะครับ ที่ติดตามผลงานผมมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะในเฟซใน TikTok ใน YouTube นะครับ ก็วันนี้ผมพามาประกอบห้องแข้งท่อนล่างของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ว่าประกอบจุดไหนก่อนและประกอบยังไงบ้างนะครับอ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเอาข้อเหวี่ยงเข้าก่อน การเอาข้อเหวี่ยงเข้าผมก็จะใช้อยู่สองวิธี ก็มีใช้ความร้อนแล้วก็ดูดเข้านะครับ ตอนนี้ผมจะใช้ความร้อนนะครับ ก็ใช้แก๊สอ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย แก๊สกระป๋องนะครับนี่ แก๊สกระป๋องเราลนไปที่ห้องแข็งเลยนะครับนี่ ลนไปนะครับจนกว่ามันจะร้อนนะครับ อันนี้จะจะไม่ตัดต่อเลยนะครับ ว่ามันลนนานแค่ไหน ตอนนี้ผมชโลมน้ำมันไปหน่อยนะครับ ผมมีคราบน้ำมันอยู่เพราะผมชโลมน้ำมันไว้ตอนล้างเสร็จห้องข้อเหวี่ยงห้องแข้งเป็นจุดสำคัญนะครับ ผมพยายามรักษาความสะอาดด้วยนะครับ ล้างนะครับ ในการล้างแข้งก็ล้างข้างนอกข้างในให้สะอาดนะครับ เพราะว่าเวลาเดี๋ยวประกอบเนี่ย มันจะมีเศษนะครับ ตกลงไปในห้องแข้งได้นะครับ ลนลนนะครับ เราลนหมุนอ้อมเลยนะครับ ให้มันทั่วนะครับ อย่าเพ่งจุดเดียวจนร้อนเกินไปนะครับ ให้มันร้อนสม่ำเสมอ ให้มันขยายตัวสม่ำเสมอกันนะครับใครมีปืนยิงอุณหภูมิก็ยิงดูได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะ อ่าลนกะกะเอานะครับอ่าบางทีพวกตีบ่าลูกปืนแข้งมาใหม่อย่างเงี้ยนะครับ พวกลูกใหญ่ๆตีแน่นๆนะครับ ผมก็จะดูดเข้านะครับ ดูดเข้า อย่างเช่นผมตีเสร็จเพราะว่าบางทีลนเนี่ยมันมันยังไม่เข้านะ เพราะว่าการขยายตัวมันขยายได้สูงสุดเท่านั้นแล้วมันยังไม่เข้าอยู่ เพราะมันแน่นนะครับอันนี้จะลนนานนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำมันที่ผมจะลงไว้ ถ้าไม่มีมันก็จะไม่ มันก็จะขยายตัวได้ไวหน่อยนะครับ อ่าน่าจะพอแล้วนะครับ พอเราคิดว่ามันพอแล้วเราก็เข้าเหวี่ยงเข้าดูนะครับถ้าไม่เข้าก็ไม่ต้องฝืนนะครับ อ่ะเช่นตัวนี้ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าไม่เข้า ยังไม่เข้านะครับเราก็ลุ้นต่อไป อ่าลุ้นต่อเลยนะครับเห็นไหมมีค่าน้ำมันอยู่ แก๊สกระป๋องอาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแก๊สแบบถังมันจะเร็วหน่อยเพราะว่ามันร้อนสูงกว่านะครับ เพราะแก๊สกระป๋องพวกนี้มันจะอ่าร้อนช้ากว่านะครับ แต่มันก็สะดวกสบายครับผม พกพาพกพาง่ายด้วยนะครับ ลนนานพอสมควรแล้วนะครับ ใส่ดู อ่าได้แล้วเห็นไหม นี่พอเข้ามันก็จะเข้าแบบง่ายๆเลย อ่าก็ใส่น้ำมันที่ลูกปืน รอบนอกลูกปืนด้วยนะครับ ใส่ทั่วเลยง่ายนะครับ อ่า ที่เหลือเราก็จะประกอบชุดเกียร์ ก็ชโลมน้ำมันนะครับ ตามราวเกียร์ทุกอย่างเลยนะครับ ลองใส่กามปู ใส่ถูกทางไหมเนี่ย อ่า ถูกอยู่ อุ้ยร้อนร้อนร้อน โดนแข็ง ไม่มีจะต่อนะครับ โดนจริงๆ ร้อนจริงนะครับเมื่อกี้ ใส่น้ำมันเข้าไป ช่วยดูหมุนเกียร์ดูนะครับ มันคล่องมันลื่นไหมโอเค ครับ ต่อไปก็เราก็จะทำการทากาวนะครับ ทากาว ในการทากาวของผมนะครับ ผมจะเช็ดหน้าสัมผัสตัวเนี้ยให้มันไม่มีเศษอะไรต่างๆสักอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำมันหรืออะไรต่างๆนะครับ พอเราเช็ดแล้วผมจะใช้ความร้อนเนี่ยนะครับ เป่าไล่เป่าไล่ แล้วก็แข้งที่เราจะทากาวคือแข้งตัวนี้เราก็ใช้ความร้อนนะครับ เป่าไล่เลยคนอื่นทำยังไงผมไม่รู้นะครับ ผมทำแบบนี้ แล้วแต่ใครจะทำ โอเค เป่าไล่เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ทากาว ทากาวทากาว บุชแข้งจะมีสองตัวนะครับ บุชตัวใหญ่นี้ สองตัว โอเค กาวที่ผมใช้ก็เป็นกาวฟ้า นะครับ อ่ะ จะได้เห็นกันชัดๆ โอเค ก็จะไล่ทากาวเลยนะครับ หน้าสัมผัสชิ้นงานเราล้างสะอาดไหม เราจะเห็นตอนทากาวเลยครับผม ถ้าเราล้างไม่สะอาดมันจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ถ้าเราไปโดนตรงที่มันมีน้ำมันหรือว่าไม่สะอาดนะครับ กาวจะไม่ติดนะครับ กาวจะลื่นออกเลย ตรงนี้ก็ไม่ต้องทานะครับ ไม่ต้องทา เพราะว่าไม่จำเป็น โอเค จุดที่เราทาก็มีประมาณเท่านี้นะครับนี่ ไม่ต้องไปสนใจนะครับว่ามันไม่เต็มหน้าหรืออะไร เวลาเราประกบแข็งเข้าไปเดี๋ยวมันจะ บี้อัดเต็มหน้ามันเอง ต่อไปก็ประกบแข็ง สักครู่ครับผม น่าจะไม่เห็น อ่า กบแล้วก็โยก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 หาหน่อย ถ้าเราไม่ได้ถอด อ่า ปั๊มน้ำมันเครื่องก็ระวังนะครับ มันจะติดปั๊ม อ่าเมื่อกี้ติดแกนขาสตาร์ทตอนนี้ลงแล้วนะครับ ลงแล้ว เมื่อกี้ติดแกนขาสตาร์ทนะครับ หมุนดูทุกอย่างลื่นดีไหม โอเค ทุกอย่างต้องหมุนคล่องหมดเลยนะครับนี่ ฝั่งปั๊ม ข้อเวียง เกียร์ โอเค ถ้าวันนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ผ่านแล้ว ต่อไปก็ไล่ทำความสะอาดน็อตแล้วก็ ร้อยน็อตขันได้เลย นี่เห็นไหมสังเกตดูผมจะล้างตรงนี้ให้ใหม่ที่สุดเลย เพราะว่ามันจะได้เปลี่ยนซีลง่าย แล้วก็เศษฝุ่นไม่ลงในเครื่องนะครับ จะได้เวลาใช้งานไปจะได้ไม่มีปัญหา แต่ละจุดของมันมีอะไรบ้าง ผมจะไล่ ทำทีละคลิปให้เลยนะครับ เพราะว่าคนขอกันมาเยอะเลยนะครับ ประกอบท่อนล่างทำยังไง ประกอบห้องแข็งทำยังไง ประกอบฝั่งคัด ดูตรงไหนยังไงแบบไหนนะครับ คนขอผมมานี่ เยอะจริงๆนะครับ ชุดในเรื่องของพวกนี้ ต่อไปเราจะไล่ขันละ ตัวนี้ไม่ใช่ประแจปอนที่ผมใช้ประจำนะครับ จะเป็นอีกตัวหนึ่งอยู่ในห้อง เดี๋ยวผมจะมาขันทวนอีกรอบนะครับ อันนี้คือขันไปเบสิกก่อนเบื้องต้น อ่า มันจะขันแน่นกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ถ้าประแจปอนข้างใน อ่า ก็เช็คดูข้อเหวี่ยงนะครับนี่ หมุนลื่นดีไหม เฟืองปั๊ม อ่า ประกอบเข้าไปแล้ว ชุดเกียร์เป็นยังไง ไม่บีบไม่ขัด มีระยะ เกียร์เลนเข้าเหวี่ยงลื่นปกตินะครับ เนี่ย ประกอบท่อนล่างต้องไม่ติดไม่ขัดแล้วก็ไม่ฝืนนะครับ ไม่ฝืน ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนก้านใหม่นะครับ นิ่งปกตินะครับนะ ลื่นหมดเลย นี่เช็คดูทุกอย่างลื่นโอเค นี่คือผ่านแล้วนะครับ ผ่าประกอบท่อนผ่าท่อนประกอบท่อนล่าง ถ้าได้อย่างนี้คือโอเคแล้วนะครับ โอเคแล้ว เนี่ยกาวก็จะซึมออกมาอีกนิดนึงนะครับนี่ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ถ้าเราไม่ทาหนาเกินไป นี่ โอเคแค่นี้นะครับ ประกอบของชุดห้อง แข็งนะครับนี่ อ่า ก็มีเท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปพาประกอบฝั่งคลัตช์นะครับ แล้วก็ฝั่ง โซลารินแล้วก็ชุดหัว เดี๋ยวติดเครื่องพร้อมกัน คันนี้ก็เป็นห้าสาม นะครับ คันนี้ก็เป็นห้าสามชักเดิมนะครับ เป็นรถทิปขี่มันๆนะครับ รถทิปขี่มันๆก็ความเร็วไม่เยอะนะครับ ร้อยสามสิบปลายหาร้อยสี่สิบ จี พี เอส บวกๆนะครับนี่หัวลูกผมใช้ทรงนี้นะครับนี่ ฝาก็ แบบนี้เลย ก็ถือว่าลึกอยู่นะ แต่ว่าแคมมันพาไปได้ นี่ประมาณนี้นะครับ ผลงานมีการันตีหน้าเฟซนะครับ สนใจก็ อะไรก็ทักเข้ามาได้นะครับ งานฝางานอะไรต่างๆงานเรือน เสื้อคอยืดชัก รับจบหมดนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ